ฮัลโหลสบายดีพี่น้องปองป่ายหมดสุขุสุคน
มาพี่ปั้นเครื่องให้นี่มาพี่
พบพ้อกับซองป่าเซสาวมหาไซเนาะมื้อนี้ป่าเซสิพาทุกคนไปกินข้าวป่าจ้า
มา
ไปกินข้าวป่าหาหน่อไม้หาเห็ดหาหอยเนาะหากระปอกกระปู แกงกินอยู่ป่าอยู่ดงสั้นเฮาไปเบิ่งไปส้มแล้วก็ไปติดตามพร้อมกันเลยเนาะตอนนี้ป่าเซก็มาฮอดใกล้สิฮอดสถานที่เนาะแต่ว่ายังบ่ฮอดฮอดอยู่แต่ยังบ่ได้ฮอดบ่อนหากิน อันนี้เป็นน้ำน้ำน้ำพีชน้ำน้ำน้ำเทินเด้อพี่น้อง น้ำเทินสองจ้าฟางนี่ก็สิเป็นไร่นาเนาะเพิ่นสิเฮ็ดนาแซงอันนั้นแม่นแม่นเพิ่นอันขุดคลองนาแซงเอาน้ำเข้านาเพิ่นเนาะเก็บเฮ็ดนานาแซงอันนี้แม่นน้ำเทินน้ำเทินมันข้ามมาแต่ฟ้าขาฝั่งนั้น มาทางยมราชนากายพุ่นเลยเนาะน้ำเทินสอง
น้ำไม้เพียง
มาฮอดสถานที่แล้วจ้าทุกคน อันนี้คือสถานที่ที่เราจะมากินข้าวป่าหาป่าหาเห็ดหาหอยหาหน่อไม้เนาะฮอดแล้วมีแต่กกไม้กากซากอยู่มันบ่มีมันอยู่เลยบ่มีโฮมเลยตายละยืนตากแดดอยู่บัดนี้เป็นตาอยากอาบขนาดเลยน้ำเนี่ยพี่น้อง น้ำพีชน้ำเทินน้ำพีชกับน้ำเทินสองเนาะมันแบบ
ข้าวคนซื้อข้าวเนาะ
อันนี้แม่นน้ำพีชน้ำไหลมาแต่พีชแต่ว่าฟากทางนี้สิเป็นน้ำเทินสองเด้อพี่น้องเด้อ
เออน้ำไม้นะฮั่นก็เคยเอาอยู่นั่น
อืม
ทางนี้เนาะเป็น
โดนนะ
เออพาไปทางนั้นละหาหน่อไม้ได้ทางนั้น
น้ำมาสอง สองทาง พ่อกำลังสิหาปลาเนาะใส่มองไล่มองกับตึกแห่แล้วก็งมหอยนำเข้าป่าของเฮาเนาะทุกคนหากะสิมาฮอดกินนี้แดดก็แดดฮ้อนก็ฮ้อนเนาะแล้วก็ไก่พร้อม แต่สถานที่ก็งามอยู่เนาะแต่ว่าแบบต้นไม้บ่มีมีต้นเดียวนี่แหละเป็นตาอยู่แน่เลยพากันย้ายมาอยู่นี่ อันนี้ทีมงาน <laughs> กำลังสิดังไว้ <laughs> ทางนี้สาวต้อยกับกำลังสิปอกมาหุ่งจ้า เจ๊เบิ่งก่อนนะเจ๊ <laughs> ฝักมักหุ่งจ้าสิตำมักหุ่งกับแกงหน่อไม้ปิ้งป่าเนาะมื้อนี้เนาะมากินข้าวอยู่ป่าอยู่ดง
อือว่า
หรือว่าอีกว่าวะ
<laughs> ดังไฟก่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เบิ่งหม้อน้อยๆหนึ่งหม้อก็ได้เบิ่งกองไผ่สิท่วมฮอดหม้อละเฮาบ่มีเคียงอีกนะแม่ตอนน่ะแกงหน่อไม้จ้าหน่อไม้เอามาแต่เฮือนเด้อพี่น้องเด้อ
เพียงยะเพียงเอาไม้เพียง
เพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีกอหน่อไม้เลยดีแต่เอาหน่อไม้มาแต่เฮือนเนาะซั่นแหละบ่ได้กิน
ก่อนไม่ก่อน
มันน้ำท่วมน้ำท่วมหลายมันกกไม้มันก็เลยตาย แต่ว่าช่วงช่วงยามนี้ละเพิ่นสิมาดุดบุกเบิก บุกเบิกเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะเฮ็ดนาแซงเพิ่นจะดูดน้ำน้ำนี่นะพี่น้อง น้ำคลองน้ำพีชนี่ขึ้นมาใส่เฮ็ดนาแซงคำว่ายามหน้าปีแล้วเพิ่นสิบ่ได้เฮ็ดน้ำหลายฝนตกเนาะน้ำหลายน้ำท่วมเฮ็ดแต่นาแซงจ้าป่าพี่น้องได้ป่าหน่อยหนึ่งเนาะป่าอย่างนี้
ไปแล้วขึ้นเสียงฮัก
ตัวใหญ่เติบเนาะได้ปลาตัวหนึ่งตัวใหญ่แล้วค่ะตัวน้อยสองสามตัวพอดี แกงใส่หน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะตำข้าวเบื่อแล้วจ้า
ดูมือเลย
แล้วก็ต้มหน่อไม้แล้วจ้าจะไม่เพิ่นเฮ็ดสั่งเพิ่นได้อันนี้นะต้มหน่อไม้ <laughs> พี่คนเราให้ใหม่เวลาเจ๊
มาไม่ไป
อันนี้เนาะเด็กน้อย ทุกคนเด็กน้อยมาอันนั้นเนาะเด็กน้อยมาอันงมกีโอ้เด็กน้อยสี่ห้าปีมางมกีไปขายเนาะ
ฟังบ่เห็นกงไม้นะ
เอาคุมาพร้อมงมกีดำใส่หน้ากากงมเนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นขึ้นมาสิขอซื้อนะเพิ่นเอามากิน นี่เนาะเพิ่นมาให้มานาเพิ่นละเพิ่นมางมกีพากันมางมกีงมหอยพอปาเซก็ไปตึกเห
ช่วยกินแล้วหลัง
อีก มาเบิ่งพ่อหาป่าจ้า อันนี้มันพ่อปาเซหาป่าเนาะทุกคน อันนี้มันพ่อหาป่าอยู่ทางหลัง โอ้แดดกะแดดบ่มีโฮมให้อยู่แล้วเนาะโฮมกะมีบอนเดียวเขาแต่บอนกินข้าวหั่นแหละเนาะแต่ว่ามันก็อยู่ไกลอยู่ทางหลังปาเซ่พุ่นแล้วเนาะแต่ว่าปาเซ่มาเบิ่งพ่อหาป่า ธรรมศาสตร์สุดๆ แต่เสียดายมันบ่มีโฮมเนาะพี่น้อง น้ำท่วมทุกปีทุกปีมันเลยตายหมด อันนั้นพ่อกำลังสิตกมองไล่ปลาเนาะ เอามองยั้งยั้งยั้งไว้แล้วก็ยั้งหลังจากที่ยั้งมองแล้วแหละ เอาเหลงไปตึกบัดนี้นะทุกคน ตึกเหอยู่ข้างกลางเนาะตีตีตีมอง ให้ปลามาเล่นเข้ามองแล้วตัวใดมันที่บ่เข้าเฮาก็เอาเหลงไปตึกเอา มากินข้าวปลา ตอนสวงสองสามปีหลังนั้นที่ปาเซมาหาหน่อไม้เนาะทุกคน อยู่นี่มันสิเป็นป่าหน่อไม้ยังบ่ทันได้เป็นนาเลยเป็นป่าหน่อไม้อยู่ น้ำก็ยังบ่ได้ขึ้นหลายปานนี้เนาะแบบน้ำมันก็ยังบ่หลายหั้นนะแล้วก็ป่ายังเป็นป่าดงใหญ่แล้วก็มีโกหน่อไม้มีแบบพืชผักหยังหลายๆอย่างเนาะแต่ว่ามาทุกมื้อนี้บ่มีหยังเลย น้ำท่วมเนาะน้ำท่วมมันก็ตายหมดเลยพี่น้อง ตอนช่วงสองปีหลังหั้นยังงามมีป่าหน่อไม้อยู่เนาะยังพอได้กินอยู่ปาเซยังเคยมาหาสองสามเทื่อมานำพ่อนำแม่เนาะแต่ว่ามาทุกมื้อนี้บ่มีหยังเลยก่อต้นไม้เนี่ยมันก็ตายเบิดพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งทางหลัง ต้นไม้ตายไปแล้วเนาะน้ำท่วมเนาะมันเป็นห้วยน้ำแน่แบบนั้นช่วงนี้เป็นฤดูหน้าแซงเพิ่นกำลังสิตกกาเนาะบางคนก็มาบุกเบิกนาใหม่เฮ็ดนาใหม่ตกกาเฮ็ดนาคันนาปีเราบ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อน้ำท่วมเนาะนาปีแบบน้ำฝนแน่น้ำแบบน้ำเทินแน่น้ำท่วมเพิ่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดแต่นาแซงดูดน้ำเอาเนาะนาแซงก็เฮ็ดนาต้าวดูดน้ำขึ้นมาใส่เกี่ยมตำบักหุ่งนะพี่น้องแต่ว่าใส่บักเผ็ดเกลือแป้งนัวกระเทียมกะปิแล้วเนาะในเครื่องตำนี่แต่ว่าบ่มีมักนาวกินแบบธรรมชาติสุดๆนี่ใส่ปลาแดกใส่ครบทุกอย่างแล้วแต่ว่าบ่มีมักนาวนะพี่น้องกินแบบธรรมชาติธรรมชาตินี่แหละแซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้กินไป กับแกงหน่อไม้แล้วก็ปิ้งปลาเวลาเฮาเกี่ยมสิกินแล้วเฮาก็เอามาทอกใส่ซ้ำแล้วก็คลุนๆแล้วก็กินเลยเนาะ
กินหอมมองเขากะ
อาหารเที่ยงจ้าทุกคนมาเด้อกินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
หอมเด้อเฮา เข้าบ่ได้มีข้าวเย็นได้ไปกินเนาะ
แกงหน่อไม้กับตำบักหุ่ง แซ่บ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 
มาพอดีกินพอดีกินนะแต่ละมื้อ
หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้วก็เกี่ยมกลับเนาะพี่น้องสาวต้อยข่อยหอย มีมีหอยล่ะสาวต้อยข่อยหอย <laughs> นี่สาวต้อยเพิ่งลังข่อยหอยเยอะเนาะพี่น้องขวัดหอยหอยธรรมศาสตร์หอยแดงหอยโป๊ะหอยจูบจ้าเอาเมื่อก้อยกินเนาะเมื่อกินเขาอยู่เฮือนเมื่อแซ่แล้วกะแซ่ให้มันขี้แล้วกะ เอามาแกงมาต้มกำลังสิกลับเนาะหลังจากเฮามากินข้าวปลาอิ่มแล้วกะกลับ
ได้หอยแล้ว
มีหอยพร้อมสาวต้อยขวัดหอยได้หอยหน่อยหนึ่งแต่ก็พอกินอยู่ บรรยากาศดีดีพี่น้อง มือพักผ่อนนะมาลิ้นมาเที่ยว มากินข้าวป่าผ่อนคลาย และนี่คือเรื่องราวของปาเชในมื้อนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องในเด้อคลิปนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนพบพอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย